ค้าถามมาว่าทำไมถึงมีหลายราคาจังครับ
ไมค์มันก็มีหลายแบบหลายราคา ตามการใช้งานของเราเหมือนกันไมค์ก็มีหลายแบบว่าจะเป็นทั้ง gain ความชัดของเสียงความหนาของเสียงมีหลายแบบยิ่งไมค์ราคาสูงเท่าไหร่ ความชัดยิ่งได้ gain ยิ่งได้จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญป่ะจะพาไปทดสอบ <laughs> ป่ะจะพาทดสอบหนึ่งนะน้ำหนักเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมน้ำหนักโอ้โหต่างกันเลยเนี่ยสำหรับวัตถุดิบที่ทำเห็นไหมอันนี้ก็เป็นพลาสติกนี่พลาสติกเห็นไหมเนี่ยพลาสติกอันนี้ก็พัฒนาเป็นพลาสติกแข็งขึ้นแข็งขึ้นมาเลยหนึ่งน้ำหนักเลย
ครับ
สอง เนื้อเสียง ทดสอบเห็นไหมเนื้อเสียงก็จะเบากับเหมือนน้ำหนักเหมือนราคาเลยเหมือนเนื้อเสียงขึ้นมาตัวนี้ราคา 1,990 บาทน้ำหนักก็จะเบาเอาลองดูไม่เชื่อ
ทดสอบทดสอบ test test
ทีนี้ขยับมาเห็นไหมตัวใหม่ ตัวนี้เพิ่มเงินแค่1,000 กว่าบาท เป็น 3,200 บาทเห็นไหมน้ำหนักเสียงก็จะดีขึ้นติด mid low ขึ้นนี่ขึ้นมาอีกเห็นไหมจากน้ำหนักไม่ดูก็ต่างกันไหม ลองพูดดู
ทดสอบทดสอบ test test
เห็นไหมดีขึ้น
โอ้ต่างกันแล้ว
ทดสอบเนี่ยมาทีนี้ตัวแพงอีก 8,900 อันนี้จะมาทุกโทนเห็นไหม โทนเสียง mid low โทนเสียง mid แหลมไม่มาหมด10ทดสอบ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 เห็นไหมความโป่งมันต่างกันอย่างตัวเนี้ย ตัว3,200อาจจะได้ความหนา มาอยู่แต่ตัว 8,900 เห็นไหมจะมาทั้งความหนา ทั้งปลายแหลมที่ละเอียดมาด้วย
ครับ
สำหรับเสียงใหม่ทีนี้มาดู gain ไหม3รุ่นเราตั้ง gain เท่ากันหมดเห็นไหมตามราคา รุ่นเล็กรุ่น 1,900 เห็นไหมก็ดังตามราคา 1,900 เนี่ยลองดูดิ
ทดสอบทดสอบ test
เห็นไหม gain เท่ากัน EQ เหมือนกันเอารุ่นใหญ่
ครับ
3,200
ทดสอบทดสอบ test test
เห็นไหมทีนี้รุ่น 8,900
ทดสอบทดสอบ test test
เนี่ยเห็นไหมครับความชัดของเสียงก็จะตามรุ่นตามราคาเหมือนกันสงสัยเรียกสัญญาณไหมล่ะ
สงสัยครับ
ไปทดสอบกันว่าความใกล้ไกลมันต่างกันตรงไหน
ไปครับ ทดสอบไมค์1,990 บาท ในระยะ 15 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ในระยะ 15 เมตร ราคา 3,200 บาท test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ราคา 8,900 บาท ในระยะ 15 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์1,990 บาท ในระยะ 30 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์3,200 บาท ในระยะ 30 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ราคา 8,900 บาท ในระยะ 30 เมตร test 1 2 3 4 5
มองไม่เห็นแล้ว
ได้ยินบ่เนี่ย มันดังบ่เนี่ย
ดังดัง
ทดสอบไมค์1,990 บาท ในระยะ 50 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ในราคา 3,200 บาท ในระยะ 50 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ราคา 8,900 บาท ในระยะ 50 เมตร test 1 2 3 4 5 Test test ได้ยินป่ะทดสอบไมค์1,990 บาทในระยะ 100 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ราคา 3,200 บาทในระยะ 100 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ราคา 8,900 บาท ในระยะ 100 เมตร test 1 2 3 4 5
150ดู150ไปกลางทุ่งนาเลยนะ
ทดสอบไมค์ราคา 1,990 บาท ในระยะ 150 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ราคา 3,200 บาท ในระยะ 150 เมตร test 1 2 3 4 5 ทดสอบไมค์ราคา 8,900 บาท ในระยะ 150 เมตร test 1 2 3 4 5 ผมมาทดสอบมาแล้วครับทำไมระยะทั้งหมดเนี่ยไม่มีขาดหายเลยสักตัวเลยครับ
มันก็หลายแบบตรงนี้เราอยู่ที่โล่งแจ้ง ที่โล่งแจ้งเนี้ยไม่เป็นไร สามารถได้หมดไปไงก็ได้หมดแต่ถ้าเข้าในฝูงชนคนเยอะโทรศัพท์เยอะเนี่ยไมค์ที่ราคาถูกจะเริ่มมีปัญหาเริ่มตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วหรือเข้าในเมืองที่เขามีสัญญาณเยอะๆเนี่ยก็จะตัดเยอะเหมือนกันสำหรับไมค์นี่แหละจุดดีจุดเสียอยู่ตรงนี้ไมค์ราคาเป็นแสนเขาก็มีอย่างสมัยนี้ไมค์ตัวนี้ก็สามารถ จูนขึ้นหนีได้เห็นไหมการพัฒนาของไมค์ถือว่าพัฒนาไวมากทำไมถึงจูนขึ้นได้เวลาเราไปเจอกันเนี่ย ไมค์4ตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยเครื่องที่เดียวกันมันใช้งานไม่ได้ ไมค์พวกนี้พัฒนาเป็นแบบจูนขึ้นได้เนี่ยอีกหนึ่งจุดที่ความเด่นของไมค์แต่รุ่นแต่ละแบบทำมาความไกลเหมือนกันอ่ะหนุนไป2 เมตรก็ได้ ทั้ง3รุ่นเหมือนกันแต่พี่ว่าไม่มีคนไม่เยอะไม่มีฝูงชนไม่มีอะไรกั้นเสียงมีสนามแม่เหล็กมันก็สามารถเดินไปไกลได้แต่ถ้ามีคนเยอะหรือในเมืองที่มีความถี่รบกวนเยอะๆคือเยอะๆใช้งานไม่ค่อยได้แต่ตัวถึงมันก็จะประมาณนี้
แล้วจะแนะนำลูกค้าให้เลือกซื้อยังไงครับ
มันก็มีหลายแบบถ้าลูกค้าแบบซื้อไม่ซีเรียสร้องในครัวเรือนก็ให้ทำตัวนี้เพราะร้องในครัวเรือนมันไม่ไกลไงพี่ภาคไหมคืออยู่ในบ้านในบ้านไม่ไกลก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ ถ้าลูกค้าซื้อไปออกงานแบบ งานบ้านแบบงานวิธีกรรมอะไรงานบ้านเนี่ยงานบ้านทั่วไปเนี่ยแนะนำตัวนี้
ครับ
3,200 เพราะว่า1ตกเราก็ไม่เสียดาย
ครับ
2ก็ได้ความหนาขึ้นมาอีก ตัวมา 8,900 ใครต้องการความชัดของเสียงความดีของเสียง 8,900 ถึงว่าจบพี่เขาใช้บนรถแห่เยอะสำหรับตัวนี้แต่ก็เสียคือ เวลาเราใช้เนี่ยการทั่วไปตกปุ๊บมีปัญหาปุ๊บมันพังแล้วเราเสียดายกับเงินราคา 8,900 นี่แหละก็จะแล้วแต่รุ่นแต่ละแบบประมาณนี้ไมค์ของเรา
ก็ผ่านไปกับการทดสอบไมค์ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการให้ผมทดสอบอะไร หรือว่าทดสอบสินค้าอะไรก็ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ